สวัสดีทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้ในคำศัพท์ทางกฎหมายที่น่าสนใจกันต่อนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมได้นำเอาคำว่าจำนองมาพูดคุยกันนะครับจำนองในทางกฎหมายเนี่ยเขาหมายถึงอะไร ก็คือการที่ผู้จำนองเนี่ยเอาสังหาริมทรัพย์ของตนไปจดทะเบียนไว้กับผู้รับจำนอง เพื่อเป็นหลักประกันในการชำระหนี้ โดยทั้งนี้ผู้จำนองไม่ต้องส่งมอบที่ดิน หรือว่าทรัพย์สินดังกล่าวนั้นให้แก่ผู้รับจำนอง เราลองมาดูตัวอย่างนะครับ ยกตัวอย่างเนี่ย ปุ้ยต้องการกู้เงินสดจำนวน 100,000 บาท แต่ในการกู้เนี่ยจำเป็นจะต้องมีหลักประกันว่าปุ้ยจะชำระหนี้ หลักประกันในการชำระหนี้นั้นจะเป็นเงินสดหรืออสังหาริมทรัพย์ก็ได้ และปุ้ยก็มีที่ดินอยู่1ผืน ปุ้ยจึงนำที่ดินเนี่ยไปจดทะเบียนจำนองต่อเจ้าหน้าที่เพื่อเป็นประกันในการชำระหนี้ของตนนั่นเองนะครับ ครับและนี่ก็คือในความหมายของคำว่าจำนองในทางกฎหมายนั่นเองนะ